สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะเจาะประเด็นความรักของเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นะคะ ก็เป็นของคนราศีธนูนะคะ ชาวธนูก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนานะคะ อยู่ในราศีธนูโดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีนะคะ แบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าสุริยปฏิทินรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขออภัยนะคะ คิดว่าตัวเองน่ะอัดคลิปของราศีธนูไปแล้วนะคะ ที่ไหนได้เนาะไปลงของพฤษภ double นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาจัดการอัดให้ใหม่นะคะ ขออภัยจริงๆนะคะเรามาดูกันชาวราศีธนูนะคะธาตุไฟ เป็นราศีที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนคุยเก่งเข้าสังคมเป็นสนุกสนาน มักจะมีทักษะความสามารถเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศอะไรพวกนี้ รักการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจนะคะ อะไรก็ได้อะขอให้คุณได้ออกนอกบ้านอะมันคือความสุขของคุณนะ เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวคาเฟ่กาแฟหรือไปต่างประเทศเลยนะคะ สนใจในเรื่องของการเดินทางมากๆนะคะ เพราะว่าการเดินทางคือชีวิตจิตใจของคุณเนาะนะคะเราก็ธนูนะคะ คนธนูเนี่ยค่อนข้างเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ บางครั้งก็ดูเหมือนคนติงตองนิดนึงนะ <laughs> คนราศีธนูนะคะ มาดูกันนะคะว่ายังไง สถานการณ์ความรักนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ Queen of Swords นะคะ ราชินีดาบ The Devil หมกมุ่นเรื่องการเรื่องงานนะพวกคุณเนี่ยช่วงเนี้ยนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยยืนหนึ่งนะคะ Nine of Coin นะ ไพ่ The High Priestess นะคะ The Fool มาแล้วมาแล้วนะคะสองเหรียญ Two of Pentacles Knave of Baton นะคะ แล้วก็ต่อมานะ Six of Baton นะคะ แล้วก็สุดท้าย 6 ดาบ ช่วงนี้เว่นนะเว่นเวอร์นะ พวกคุณอะนะคะ จิตใจมันว้าวุ่นกระสับกระส่าย ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง นะคะ คิดเรื่องเงินเงินทองทองในเรื่องการงานปัญหาทางการเงินนะคะ ที่มีอิทธิพลกับจิตใจของพวกคุณ แต่ว่าด้วย part นี้เราก็จะพูดเรื่องของความรัก นะคะไพ่ The High Priestess เนี่ยเกี่ยวกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของคุณ ความภาวะพะวงการขาดความมั่นใจในตัวเอง ทำให้ ช่วงนี้การงานการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่มันมีอิทธิพลกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากๆและมันส่งผลถึงความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นมีการเซตเป้าหมายของตัวเองให้ใหญ่ อยากมีเป็นผู้นำทางความสัมพันธ์อยากได้รับการยอมรับหรืออยากให้ตัวเองอยู่ในจุดที่เรามั่นใจมากกว่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแพลนวางแผนเอาไว้นะคะความเป็นสี่ไม้เท้าคืออยากมีครอบครัวอยากมีความรักที่มั่นคงแต่ก่อนจะมีความรักได้เรื่องการเรื่องงานของเราจะต้องดีก่อนคุณถึงจะไปดูแลคนอื่นได้ไม่ว่าคุณจะเป็น หญิงชายรักเพศเดียวกันก็แล้วแต่นะคะเนี่ยช่วงนี้คุณมีอุดมการณ์เรื่องการเรื่องงานขึ้นมานะคะอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะอยากให้ตัวเอง หลุดพ้นออกจากสถานการณ์ที่เดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงไม่มีความแน่นอนจิตใจมันว้าวุ่นความรักก็อยากได้ เห็นไหมเป็น The Devil นะคะความมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดอะไรต่างๆการอยากครอบครองอยากมีคู่อยากมีแฟนแต่ไอ้ความไม่มั่นใจในตัวเองนี่แหละค่ะเป็นปัญหานะคะที่มันถ่วงสถานการณ์เอาไว้ นะคะความรู้สึกของคุณมันก็เลยเป็นอะไรที่ มีความอึดอัดอยู่ในใจ นะคะหลายๆคนอาจจะมีคนคุยคนที่ชอบอยู่ในใจแล้วคุณชอบมากๆแต่คุณทำอะไรไม่ได้ นะคะเหมือนเฝ้ารอคอยให้ปัญหาไอ้เรื่องที่คุณไม่สบายใจน่ะให้มันหลุดก่อนถึงจะดำเนินในความสัมพันธ์ได้ทีนี้เราไปทีละ part กันขออนุญาตเข้าสู่คนโสดก่อนคนโสดเหงานะเวิ้นด้วยเวิ้นเก่ง <laughs> นะคะ The High Priestess นะคะกับ Knight of Coin เนาะคุณอาจจะดิวอยู่กับคน ที่มีเสน่ห์นะคะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่นิ่งๆนะคะเป็นคนที่ลึกลับเข้าถึงยากแล้วคุณเดาอารมณ์เขาไม่ออกว่าเขาคิดอะไร นะคะเป็นคนที่ทำให้คุณมีอาการประหม่าจะต้องมีการวางแผนทุกครั้งที่จะเข้าไปคุยกับเขาหรือว่าคนโสดเนี่ยชีวิตของคุณคุณมักจะเจอความรักที่มันลวงตาเป็นภาพลวงตาเพราะว่าเป็น The High Priestess ขึ้นมาก็คือ เห็นอะไรก็เหมือนเรดาร์พังอะนะคะมีคนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์นะคะคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณฟังอยู่คุณหน้าตาดีคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่คุณมักจะเจอคนมีเจ้าของเข้ามาชอบหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเป็นเพศเดียวกันก็แล้วแต่นะคะส่วนใหญ่แล้วคุณมักจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยหรือคบเหมือนจะดีแต่สักพักนึงนิ่งนิ่งนิ่งแล้วก็เรียบเฉยกันไปนะคะมันทำให้คุณงงอะต้องหาคำตอบอยู่ตลอด นะคะทำให้คุณไม่มีความเป็นตัวของตัวเองด้วย แล้วปัจจุบันน่ะคุณเป็นคนใหม่แล้วนะ โอ้ยจะมาเล่นๆกับคนราศีธนูไม่ได้นะดูเอาดาบฟันหัวได้เลยนะคะ Queen of Swords นี่คือเกี้ยวกาดดุดันชัดเจนมีจุดยืนของตัวเองไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรไม่ตายหายคือปกติชีวิตก็คือพึ่งพาตัวเองมาตลอด นะคะช่วงนี้ให้ความสำคัญเรื่องการงานหน้าที่การงานความมั่นคงก่อนปัญหาที่อยู่ตรงหน้าต้องจบต้องเคลียร์ก่อนนี่คือสิ่งที่คุณต้องการแต่ความรักเนี่ยถามว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณได้ไหม เข้ามาได้ แต่ถ้าไม่ซื่อสัตย์ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยดาบจะฟันหัวเนี่ยจะฟันคอแล้วเนี่ยนะคะไพ่อันนี้เปรียบเปรยนะอย่าไปทำพฤติกรรมแบบนั้นนะคะคือ Queen of Swords คุณค่อนข้างมีความชัดเจนกับความต้องการของตัวเองมากขึ้น มีการสื่อสารอะไรก็คือพูดออกไปตรงๆนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีสติมากด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการคือความรักที่จริงจัง ไม่ใช่มาแบบเหยาะๆแหยะๆเหมือนเดิมละ คุณรู้สึกรำคาญ นะคะ ถ้ามาด้วยความที่ครึ่งๆกลางๆ คุณก็จะเบรกทุกสิ่งทุกอย่าง แล้ว ทำงานดีกว่า ให้คุณค่ากับในเรื่องงานไพ่ The Devil นะคะ คุณมีแรงดึงดูด ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆ มันมีความทรงพลัง แต่คนเขาไม่ค่อยกล้าเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเขามีความเกรงๆนะคะ ความเป็น The Devil คือมีคนหมายปอง มีคนสนใจนะคะทำอะไรก็คือดูมีเสน่ห์ไปหมดเลยนะคะทำให้คนตกหลุมรักคุณได้ง่าย แต่คุณเนี่ยไม่อยากจะผูกมัดกับใครแล้ว นะคะ ในอดีตคุณอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่เป็นการผูกมัด ความสัมพันธ์ที่มั่นคงระยะยาว แต่ตอนนี้ อยากชิลอะอยากเป็นคนแบบสบายๆ อยากไปเที่ยวคนเดียว อยากไปไหนก็ได้ ไม่ต้องเอาชีวิตไปพึ่งพากับใคร ไพ่ The Fool คือนักเดินทาง การแสวงหาความสุข การหลั่นล้า การชิลๆ การปลดปล่อยพันธนาการทางอารมณ์ ในสิ่งที่คุณอึดอัดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะไพ่ The Devil มันอึดอัด มันอยู่ในความรู้สึกอยากเคลียร์บ้างแหละ พอแล้วนะคะ แล้วไปให้ความสำคัญ กับเหมือนคุณไป balance ปรับสมดุลชีวิตของคุณมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานเรื่องสุขภาพ นะคะ หรือการมีความกระตือรือร้นมากขึ้น ปัญหาของคุณคือคนที่ผ่านมาเนี่ยมีการแบบเหมือนผัดวันประกันพรุ่งนะคะ จะทำอะไรคิดแล้วคิดอีกย้ำคิดย้ำทำบางครั้งมันทำให้คุณเสียเวลานะคะไพ่ เด็กถือ ไม้เท้าขึ้นมา คุณจะเป็นคนใหม่ที่ปรับปรุงตัวเองมากนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาตัวตน การพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ รวมไปถึงการไปสนใจในเรื่องของการทำ ในเรื่องธุรกิจ เปิดธุรกิจใหม่ ย้ายงาน ย้ายโปรแกรมการเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณกำลังจะเอาตัวเองออกจากความเว่นเว้อความไม่เคลียร์ แล้วถามว่ามีพลังงานของคนเข้ามาชอบคุณไหม มีนะคะ มีอาจจะเป็นคนราศีมังกรลัคนามังกร นะคะ แต่มาแบบครึ่งๆกลางๆ เป็นเพื่อนนี่แหละค่ะ เป็นหุ้นส่วน เป็นนักลงทุนหุ้นส่วน เป็นที่ปรึกษาคอยหารือ นะคะ แล้วคุณก็ดูท่าทีของเขาอยู่เหมือนกันว่าอ้าวคนนี้จะเอายังไง จะเป็นยังไง เหมือนจะมาให้ความสนใจกับคุณ แต่สุดท้ายก็ชะงักก็นิ่งก็หยุดกันไป แล้วตัวคุณก็เลยอยากเพิกเฉยกับความรู้สึกแบบนี้นะคะ ไปให้ความสนใจกับการงานชีวิตของตัวเอง มันน่าจะสนุกสนานกว่านะคะทีนี้ดูพลังงานของความสัมพันธ์ Nine of Wands นะคะ เดี๋ยวดูให้เคลียร์ก่อนนะ เป็นไพ่ The Chariot คุณน่าจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตออนไลน์ ค้าขายออนไลน์ก็ได้นะคะ การตลาดทั้งหลาย อันนี้คือในมุม part การงานมันเชื่อมโยงกันเพราะมันติดอยู่ในความรู้สึกของคุณเนาะ อ้อเลยอ่านตรงนี้ออกมาให้ แล้วก็คุณก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง อยากสร้างความร่ำรวย อยากพัฒนาตัวเอง อยากผลักดันหรืออยากออกกำลังกายเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้น แต่ทีนี้ด้วยความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีคนสนใจคุณอยู่นะคะ เรื่องราวมันเหมือนอะไรที่มันเป็นอะไรที่แปลก เวลาที่คุณให้ความสำคัญกับความรักอ่ะเขาทำตัวหยิ่งกับคุณมาก เขาทำตัวเพิกเฉยกับคุณนะคะ เหมือนคุณเป็นธาตุอากาศอ่ะ นิ่งๆ แล้วคุณก็ให้เวลากับเขานานมากๆ จนตอนนี้ค่ะ ไม่ค่อยอยากจะแยแสอะไรเลย วันที่คุณนิ่ง วันที่คุณอยากปลดปล่อยตัวเอง เขาคนนั้นนะคะจะพยายามเข้ามานะคะ สื่อสารกับคุณมากขึ้น เข้าพาคุณเข้าสังคม หรือมีการ take action ในมุมของความ feel free มากขึ้นนะคะไพ่ The Chariot อาจจะเป็นคนต่างประเทศนะ โอ๊ยตกใจหมดเลย <laughs> เมื่อกี้เสียงแทรกเข้ามานะคะ โทษทีนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย เป็นชอบเล่นกีฬา เป็นคนที่ดูมีอีโก้นะคะหน้าตาดีแล้วเนี่ยทรงดีมากนะคะ ทรง smart เนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ดูเป็นคนทะมัดทะแมงอะนะคะ เขาก็อยากจะมาขอความสัมพันธ์กับคุณ แล้วเขาทำการบ้านมาอย่างหนักว่าเขาจะต้องพูดอะไรกับคุณ จะต้องทำตัวยังไง จะต้องลุกกับคุณอย่างไร ถึงจะชนะใจคุณได้ หรือว่ามันมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของสถานะทางสังคม การประสบความสำเร็จ คือเขาเป็นระดับอัศวิน แต่ตัวคุณเป็นระดับควีนแล้วอะค่ะ มันแตกต่างกันมากๆเลย เพราะนั้นคนคนนี้เขาพยายามที่จะไปสร้างเนื้อสร้างตัว ให้มันมีความทัดเทียมเสมอกับคุณก่อนแล้วเขาอยากจะมาพิชิตหัวใจคุณนะคะ ถึงจะจู่โจมในความสัมพันธ์เนาะอ่ะแล้วมันจะลงเอยยังไงอะนะคะ ของคนโสดเนี่ย ของคนโสดมันจะลงเอยอย่างไรนะคะไพ่ห้าดาบวันที่คุณไม่อยากได้อะคุณจะเป็นคนที่ใจแข็งเหมือนก้อนหินเลยนะคะ เวลาที่คุณใจดีคุณจะอ่อนโยนอะไรก็ได้น่ารักไปหมด แต่เวลาที่คุณไม่เอานะ ก็ไม่มีใครเดาใจคุณได้เหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีความลึกลับนะคะเจ็ดดาบ ในวันที่คุณไม่อยากได้ความรักแล้ว ในวันที่คุณอยากทำงาน อยากสร้างเนื้อสร้างตัวอยากพัฒนาตัวเอง มันก็จะมีสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ ๆ เข้ามานั่นแหละค่ะ อยากปลูกสัมพันธ์ แต่จากสิ่งที่อ้อเห็นนะคะ ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายเลยอ่ะ คุณอาจจะมีการปิดกั้นตัวเองบล็อกเอาไว้ไม่อยากพูดไม่อยากคุยนะคะ เหมือนช่วงนี้คนโสดทุ่มเทกับในเรื่องการงานเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ คนที่เข้ามาคุณก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น บางครั้งคุณอาจจะมองเขาด้วยความอคติ หรือคิดลบ หรือท่าทีที่หวาดระแวงสงสัยก็ได้ว่าเขาเข้ามาหาคุณเพราะด้วยผลประโยชน์ เรื่องการเรื่องงานเรื่องเงินอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มี power ค่อนข้างมาก สามารถจัดการปัญหาต่างๆ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างลงตัวนะคะนั้นมีคนเข้ามาแต่ว่าจีบคุณยากมากนะคะ เหมือนต้องบุกต้องทำคะแนนอะแล้วถ้าถามว่าจะได้คบกันไหมทุกอย่างย่อมใช้เวลานะคะ ในการเรียนรู้ศึกษาดูใจว่าช่วงนี้คุณอยากชิลๆสบายๆมีความสุขก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นความรักของคนที่ไม่ชัดเจน สถานะเนี้ยเหมือนมาเล่นกับความรู้สึกของคุณนะคะรู้จักกันมานาน เป็น partner เป็นหุ้นส่วนเป็นเพื่อน รู้จักการผ่านการปรึกษาหารือนะคะ มาทำให้คุณหวั่นไหว แล้วสักพักหนึ่งก็นิ่งเงียบ อาจจะเป็นคนราศีธาตุดินน่ะมังกรกันพฤษภ นะคะ เด่นจริงๆคือราศีมังกรลัคนามังกร ตอนนี้นะคะ คุณเริ่มมีการหยั่งรู้ในความรู้สึกของตัวเอง ไม่ชอบละ ไม่ชอบในการรอคอย ใครที่นานเกินไป จะมีการตัดสินใจ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งชีวิตเราเนาะนะคะ Queen of Swords นะคะ มามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนา ตัวตน การพัฒนาการงาน การตั้งกิจการ หรือการได้รับตำแหน่งใหม่ๆ เป็นเรื่องสำคัญกับคุณมากๆตอนนี้ นะคะ แล้วก็คุณไม่รู้สึกว่าการไม่มีความรักอ่ะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่สำหรับคุณ เพราะคุณที่ผ่านมาคุณก็พึ่งพาตัวเองมาตลอดแหละ หรือถ้ามีใครเข้ามานะคะ คุณก็พึ่งพาใครไม่ได้ ส่วนใหญ่เขามาพึ่งพาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะที่มาฟังเนี่ย นะ ท้ายที่สุดก็เหมือนคนหวังผลประโยชน์นะคะ หรือ คุณก็ต้องเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จะมีคนเข้ามานะ ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของ การเงินนะคะ แล้วในสถานะของคนที่ไม่ชัดเจน ตอนที่คุณคาดหวังถึงความชัดเจนเขากลับนิ่ง แต่ตอนนี้พอคุณไม่หวังเขากลับจะเข้ามาในความสัมพันธ์หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณมั่นใจ แต่การที่จะลงมือทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะคะ Queen of Swords เพราะคุณเป็นแบบนี้ละ คุณใจแข็ง คุณมีความเด็ดเดี่ยว แล้วคุณก็ ค่อยๆเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูความรู้สึกเขาเป็นยังไง ในมุมของเขา เขาเป็นคนเลือกเยอะเลือกมาก เป็นคนคิดมากสุดๆนะคะ เขาเหมือนคนที่ ปัญหาของเขาคือความคิดอะมีความย้อนแย้งอยู่ตลอดเวลา นะคะ คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทอง คิดแต่ในเรื่องของธุรกิจ หรือเป็น perfectionist มากๆนะคะ ชีวิตตัวเองจะต้อง perfect ก่อนถึงจะสานสัมพันธ์กับคุณได้ Nine of Swords เป็นคนใจร้อน ทำอะไรนี่ไวมาก เช่น ขับรถไว ทำงานไว นะคะ เน้นในเรื่องของเชิงข้อมูลนะคะ ข้อมูลต้องแน่น เหตุผลต้องมา แต่ถ้าในเรื่องของความรักเหมือนเขาดำเนินความสัมพันธ์ไม่เป็นอะเหมือนเขาเริ่มไม่เป็นนะคะ เนี่ยเขาดูมีอีโก้มากๆนะคะ เหมือนกลัวเสียหน้าถ้าจะมาบอกรักคุณ กลัวการถูกปฏิเสธ นี่คือสิ่งที่เขาคิด เขาก็เลยพยายามจะหาเรื่องมาบังหน้าด้วยการขอคำแนะนำปรึกษากับคุณ นะคะหรือว่าให้สถานะเหมือนคล้ายๆแบบเพื่อนกัลยาณมิตรคือมันย่อมใช้เวลากว่าที่เขาจะเอ่ยปากขอการสร้างความสัมพันธ์กับคุณได้มันนานมากๆเลยนะคะจนใจของคุณมันไม่เอาแล้วมันไม่ตื่นเต้นกับคนคนนี้แล้วรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะทำอะไรก็ไม่ตรงไปตรงมาจะต้องมาให้คุณนั่งเดาความรู้สึกคุณไม่โอเคแล้วนะคะรวมไปถึงความเรื่องมากของเขาด้วยค่ะเป็นคนช่างตินะคะเป็นคนชอบสังเกตคุณแต่การสังเกตของเขาบางครั้งเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ จริงๆคุณก็เป็นคนที่สังเกตคนเหมือนกันแหละนะคะแต่ คุณก็เหมือนพยายามที่จะมองข้ามในบางส่วนไป แล้วลงเอยยังไงนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์ Temperance the Moon เอาจริงๆคุณกับเขาอ่ะมันก็หนีกันไม่พ้นหรอกนะคะมันก็ได้คบกันแหละ มีความห่วงใยมีความผูกพันมีการคิดถึงกันตัวเขาอ่ะขาดความมั่นใจเหมือนเขาค่อนข้างประหม่านะคะเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะว่าจะเป็นคนราศีธนูลัคนาธนูราศีมีนลัคนามีนราศีตุลลัคนาตุล หรือเป็นคนที่จะทำอะไรต้องวางแผนคิดเยอะวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งมันมากเกินไปแต่จริตของคุณมันจะไม่ในเรื่องไม่ใช้ในเรื่องของข้อมูลแต่คุณจะใช้เซนส์วิจารณญาณของตัวเองนะคะทำอะไรคือฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วก็ทำแต่คนคนนี้ไม่ นะคะข้อมูลต้องมาก่อนวิเคราะห์เยอะเนี่ยแค่จะจีบคนคนนึงเป็นแฟนเนี่ยต้องนั่งวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ มากไปเนาะ <laughs> แต่ท้ายที่สุดนะคะเขาก็ตกหลุมรักคุณนะคะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยคุณคือ ความสุขของเขาคุณคือรอยยิ้มของเขาในแบบที่เขาปฏิเสธเสียงหัวใจของเขาไม่ได้เลยแต่ที่เขาช้าเพราะเขาขาดความมั่นใจในตัวเองในเรื่องเงินเรื่องทองอยู่นะคะก็เลยขอเวลาก่อนในการจัดการตัวเองให้เข้าที่เข้าทางเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วเขาจะขอเอ่ยสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะสิ่งดีๆก็จะเกิดนะคะท้ายที่สุดคุณเอาชนะหัวใจเขาได้นะคะ แล้วเป็นยังไงอีกความรักของคนที่ไม่ชัดเจน ขอโทษค่ะความรักของคนโสดคนมีคู่พูดผิดนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะพ่อแง่แม่งอนมากนะคะ เหมือนงอนอะเหมือนงอนเหมือนน้อยใจแต่ก็ไม่พูดนะคะเก็บเอาไว้ในใจเงียบๆนะคะเหมือนคุณมีความสงสัยในความสัมพันธ์ตลอดคุณคิดมากในเรื่องของความรักมาตลอดแต่คุณก็เก็บอาการ ไม่บอกใครนะคะลึกๆในใจมันเป็นความกังวลกระวาย ช่วงนี้ก็เลยอยากจะพักเบรกในเรื่องของความรักเพราะคิดทีไรนะมันเหมือนเรากลายเป็นคนที่หมกมุ่นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หมกมุ่นมากๆรู้สึกไม่ดีกับตัวเองรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองก็เลยอยากจะพักเบรกเรื่องพวกนี้แล้วมาสนใจในเรื่องหน้าที่การงานนะคะคู่รักของคุณเขามีอิทธิพลกับคุณเนาะมากๆนะคะมีอิทธิพลกับมากๆเลยมันทำเหมือน ความรักทำให้คุณนะคะไม่ค่อยมีสมาธิกับการจัดการปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ก็เลยอยากจะเบรกก่อน จัดการทีละเรื่องนะคะ จัดการทีละเรื่อง ในแง่ของความรักนะคะ ถ้าเคยมีปัญหาพ่อแง่แม่งอนหรือทำอะไรแบบ เหมือนยังไม่เปิดตัวกับสังคมกับครอบครัวกับเพื่อนนะคะคบกันแบบกักกักนะคะ คุยกันแบบกักกักเนี่ย เดี๋ยวความสัมพันธ์ก็จะอยู่ในโหมดของความสบายใจ The Fool นะคะ มันไม่มีอะไรที่ให้สงสัยกันอีกต่อไป เคลียร์กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ พวกคุณน่าจะมีการลงทุนในเรื่องของธุรกิจร่วมกันนะคะ เพราะไพ่2เหรียญเป็นหุ้นส่วนนะคะ ลงทุนเป็นธุรกิจเล็กๆ เป็นโปรเจกต์เล็กๆนะคะ เป็นอาชีพเสริมนะคะ คนหนึ่งอาจจะเป็นทำงานด้านการสื่อสาร เป็นแนวหน้า อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่แบบนักวางแผนอะไรแบบเนี้ย เหมือนพวกคุณเนี่ยจับมือกันทำสร้างสรรค์ธุรกิจขึ้นมา อันเนี้ยในเรื่องของธุรกิจไม่มีปัญหา แต่ในเรื่องของเชิงของความรู้สึก นะคะ เหมือนมีอะไรที่มันคาอยู่ในความรู้สึก เหมือนมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ ทำให้มันติด เหมือนคุณทั้งคู่รอคอยให้วิบากกรรมทางความรัก ให้กับอุปสรรคที่มันติดขัดอยู่ตรงนั้นนะคะ ค่อยๆจางหายไป เหมือนเฝ้ารอคอย ยิ่งรอก็ยิ่งรู้สึกว่าช้าเนาะ ขอดูความรู้สึกของคู่รักนะคะ หนึ่งไม้เท้า นะคะ อยากสร้างชีวิตไปด้วยกัน อยากสร้างธุรกิจการงานไปร่วมกัน ไพ่เก้าดาบ มีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ คิดมาก ไม่สบายใจ กังวลนะคะ กลัวการสูญเสียกัน กลัวการถูกทอดทิ้งก็ได้ คิดในเรื่องการแต่งงาน คิดในเรื่องของการสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบร่วมกัน นะคะ คุณคือแสงสว่าง คุณคือความหวัง คุณคือการจุดประกายความฝันของเขานะคะ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณคือ The Sun นะคะ คุณคือ The Sun คุณคือ The World อะค่ะ หรือว่าคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ดีมากๆ แต่คู่รักยังไม่มีอะไรเท่าเทียมกับคุณแล้วเขาพยายามนะคะ ก็มองว่าเขารักคุณแหละ นะคะ เขารักคุณ เขาหวงคุณ เขาห่วงคุณมาก เขาอยากดูแลคุณ แต่เขาแค่ไม่พร้อมใน ที่เมื่อเทียบกับสถานะที่เขาเป็นอยู่ เขายังทำเต็มที่ไม่ได้ เขาต้องทำงานหนักอย่างมาก นะคะ ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้ทุกอย่างบรรลุเป้าหมายเนี่ย เห็นไหมเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็ช่วงนี้นะ คุณก็พยายามเบรกในเรื่องของการคาดหวังหรือคิดเล็กคิดน้อยกับความรัก แล้วคุณไปสนใจอย่างอื่นดีกว่านะคะ แล้วบรรยากาศทางความรักมันก็จะดีขึ้นนะคะ ท้ายที่สุดเดี๋ยวเขาจะหวน return กลับมาแหละ เขาไม่ไปไหนจากคุณหรอกนะคะ เพราะเขาหึงคุณมาก เขาส่องคุณเงียบๆด้วยนะคะ เขาดูคุณอยู่ตลอดเวลา แต่เขาไม่พูดนะคะ คนคนนี้เป็นคนแบบ มีทิฐิในตัวเองนะคะ กลัวเสียฟอร์ม เหมือนเนี่ย เห็นไหม แอบสืบ แอบส่อง ดูว่าคุณคุยกับใคร คุณทำอะไรลับหลังเขาอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Playfulness นะอยากให้คุณร่าเริงนะคะสดใสร่าเริง นะคะคุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆบางครั้งเขาคิดเรื่องคุณนะคะ มันทำให้เขาไม่มีสมาธิอะไรเลยคุณกับเขามันมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ Family issue นี่มีปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาประเด็นปัญหาตรงนี้จะได้รับการแก้ไขนะคะ เนาะมีอะไรคุณลองปรึกษาเพื่อนหรือช่วงเวลานี้อยู่กับเพื่อนก็ได้นะคะลองไปเที่ยวกับเพื่อนไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้คู่รักของคุณทำงานหรือเคลียร์ปัญหาส่วนตัวไปก่อนหรือตัวคุณนั่นแหละค่ะเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะแล้วเมื่ออะไรดีๆขึ้นทุกอย่างดีขึ้นแล้วค่อยหวนคืนกลับมานะคะพูดคุยกันนะคะในโหมดที่มันสบายๆขึ้นนะคะทั้งหมดนี้เป็นดวงความรักของคนราศีธนูลัคนาธนูนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อสอบถามจองคิวล่วงหน้านะคะตอนนี้คิวยาวมากนะคะต้องขออภัยนะคะและขอบพระคุณนะคะทุกๆการสนับสนุนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะใน part หน้าค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ